Overlord ตอนต้นซีซั่นเล่น Omen ดีหรือเปล่าครับพี่ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำหนึ่งในมหาเทพ offlane ที่มีความสามารถโคตรจะโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นการแยกดันทำ wave creep solo queue รับตีน เปิด fight เขาทำได้แทบทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าแบนฟลอเรนติโนทิ้งไป วันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม รูนไอเทมพลังแฝงจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ไปดูการเดินเกมกันก่อนเลยดีกว่าครับผมไปดูกัน มาครับผมเรามาดูแนวทางการเดินเกมของ Omen ใน patch ปัจจุบัน rank Overlord ช่วงต้นซีซั่นกันนะครับว่า Omen เดินเกมประมาณไหนและทำยังไงให้มันโหดแบบแทบจะไม่มีใครสู้ในช่วงกลางเกมนะครับวันนี้ครับเราเจอฮีโร่ไหนลิ่วหรือว่าชาลอตนั่นเองนะครับตัวละครที่เล่น สิบ เกมเจอประมาณ แปดเก้า เกมแล้วนะครับเรียกได้ว่ายอดฮิตแล้วก็มี Omen หลายคนเนี่ยพลั้งพลาดสู้ชาลอตไม่ได้แต่วันนี้มาดูแนวทางกดชาลอตติดตีนกันนะครับอย่างแรกเลยอัพสกิลหนึ่งมาโอ้โหถ้าดึงไม่โดนนี่อาจจะติดตีนชาลอตเองนะครับจริงๆเนี่ยเวลหนึ่งชาลอตอ่อนมากนะครับเราพยายามครับตีเคี่ยน creep ครับคือชาลอตมันไม่ค่อยอยากจะมาสู้กับใครในช่วงเวลหนึ่งหรอกนะครับก็ถ้าเราเคลียร์ได้นะครับถ้าชาลอตไม่เปรี้ยวนะเนี่ยเคลียร์ creep ได้เสร็จปุ๊บนะครับไม่ต้องไปวิ่งไล่ตีมันครับมันวิ่งหนีอยู่แล้วไอ้ตัวเชี่ยเนี่ยนะครับมันวิ่งหนีเก่งมากๆนะครับก็ให้เราครับวิ่งมาตี objective เลนข้างนะครับเช่นน้องปูน้อยกับน้องนกฮูกน้อยนะครับถ้าเราลาดได้สอง objective เนี่ยเราได้เงินประมาณร้อยบาทเลยนะครับซึ่งถือว่าทำให้เราได้เปรียบครับและชาลอตเนี่ยเวลหนึ่งสู้เราไม่ได้เวลสองก็ไม่ได้ชนะนะครับ <laughs> เวลสองไม่ได้ชนะครับเนี่ยเข้ามาดึงกระชากครับเคียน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 ครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ผมมองว่าฆ่าไม่ตายนะครับเนี่ยเคียนไปอาจจะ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 แล้วมันก็หนีหนีกลับไปเก็บยาหลังบ้านแล้วมันก็กลับมาเลือดเยอะแล้วมันก็เด้งเลือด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 นะครับน่ารำคาญมากครับตัวนี้ผมก็เลยแบบเวลาเล่น Omen สำหรับผมนะถ้าหยิบมาแก้ชาลอตผมจะไม่สู้มันเยอะครับผมเคลียร์ creep แล้วผมเดินเคลียร์ creep แล้วผมเดินเคลียร์ creep แล้วผมเดินนะครับแต่การเดินในช่วงต้นเกม Omen หรือว่า offlane จะลำบากนิดนึงเพราะลองเลื่อนไปดู ไอ้ mage นี่แหละครับสิ่งที่เรียกว่า mage มันต้องเวลสี่ก่อนถ้าในช่วงต้นเกมแบบนี้ objective ไม่ขึ้นผมจะไม่วิ่งไปดูด wave กลางของไอ้พวกนี้นะครับเพราะมันจะไม่สี่และจังหวะสำคัญสำคัญมันจะบวกไม่ได้ถึงเกมเนี้ย ไอ้ mage ยังไงก็ไม่สี่เพราะมันเพิ่งเวลสองยังไม่สามเลยตอนที่ creep กลางเข้าแต่เราก็จะไม่ไป tag นะครับแล้วก็เห็นไหมจังหวะเมื่อกี้หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่เจพี่ไม่ออก map อะพี่ทำไมพี่ยืนอยู่ในพุ่มเห็นคีล่าปะนะครับเมื่อกี้ถ้ามองใน minimap อะนะครับผมไม่ออกไปไม่ได้กลัวชาลอตนะครับแต่ว่าเราเห็นแล้วว่า buff ฟ้าคีล่าเริ่มแล้วมันจบบนแล้วมันไม่โผล่เลยตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่ผมจะวิ่งเข้ากลางแล้วจะวิ่งขึ้นบนอ่ะผมก็เลยมายืนดักเมื่อกี้แทนนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยก็จับไว้ครับเผื่อตูเลนจะมาเล่นด้วยครับ ถ้าเล่นได้นะแต่ว่าตูเลนน่าจะเคลียร์ creep อยู่นะครับเราก็มาไม่ทันอันนี้ก็เข้าใจเขาไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าจับให้มันเจ็บๆไปนะครับแล้วเราก็กลับบ้านไปรีเลือดปล่อยตูเลนไปเล่นไปเคลียร์เลนบนแทนนะครับแล้วเราก็รับ wave กลางแทนเพื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบอุ้ยอยู่ offlane กูต้องเคลียร์ offlane อย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับเป็น offlane เนี่ยเคลียร์ wave creep แล้วก็เดินเติมไฟช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะโดนกดบ้างนะครับ Omen ต้องบอกเลยว่าเก่งตอนกลางเกมขึ้นไปจะเก่งมากๆตอนมีของตอนมีพวกทารอนเกาะสะท้อนมี diminish อะไรเงี้ยเก่งแต่ในช่วงต้นน่ะสู้ได้ไหมเนี่ยดึงมันเคียนเนี่ยได้อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่สุดนะ กลัวแม่งสวนก็ไม่ใช่อะไร ไม่รู้ด้วยแม่งมีกี่ stack นะครับ ชาร์ลอตมันไม่มี stack ขึ้นหัว ผมเลยไม่ค่อยกล้าเล่นนะ ต้นเกมต้องบอกก่อนว่าแนวทางการเล่นของผมอ่ะ ผมจะติ๋มช่วงต้นเกมนะครับ ผมจะแบบหาเงินติ๋มๆ ถ้าฆ่าใครไม่ได้กูจะติ๋มนะครับ กูจะไม่ค่อยสู้กับใครหรอกฟาร์มนะครับ เคลียร์ creep หลักการการเล่น offlane เคลียร์ creep เดินไปแท็กกลางนะครับ ถ้าเวลสี่แล้วนะ mage สี่แล้วเนี่ยเราสามารถเคลียร์บน ไปเอากลาง เคลียร์บน โยก ตัด creep หลังป้อม ทำอะไรแบบเนี้ยได้หมดนะครับ เราสามารถ solo queue ชาร์ลอตได้นะครับทุกคน แต่ในกรณีที่มอง minimap แล้วครับว่าศัตรูไม่ได้มาเติม เหมือนจังหวะเกมไอช่วงต้นเกมเมื่อกี้คีร่าแม่งหายไอเชี่ยนะครับ ผมไม่กล้าออกไปเคลียร์ creep นะครับ สาเหตุชัดๆเลยครับ กลัวโดนมัน gank แดงนะครับ กลัวโดนมัน gank แต่ถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะผมไม่กลัว แต่ว่าใน rank เนี้ยต้องบอกก่อนว่า Overlord ในช่วงต้นซีซั่นมันก็คือ Supreme ในช่วงท้ายซีซั่นประมาณนี้แหละนะครับ ความเก่งของมันอ่านเกมมันก็มีนะครับ เนี่ยเอ้ผมวิ่งเข้าพุ่มไปชาร์ลอตอยู่พุ่มซ้ายไอ้แก๊กอยู่ขวานะครับเตียวเซียนอยู่ขวาผมไม่ไม่กล้าเล่นครับ เออเคลียร์ creep ครับ อย่างที่บอกว่าตัวละครของเราอ่ะมีของเราเก่งไอโอเมนเนี่ยต้นเกมโดนเยน่าแจ๊ะโดนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ โดนชาร์ลอตแกล้งนะครับ โดนใครกระทืบ แต่ช่วงกลางเกมขึ้นไปอ่ะ ถ้าไม่ใช่ true damage แบบไอ้ฟอร์เรนลำหมาตายเนี่ยเราไหวหมดนะครับ อืมจับดึง ulti ทุบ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 ตายเนี่ยการเดินเกมนะผมเคลียร์เสร็จผมเคลียร์ก่อนแล้วผมวิ่งมาข้างล่างเลยนะครับ มารอบวก แต่ไม่บวกก็ไม่เป็นไรครับ มาเอา buff ฟ้าแทนครับ เอา buff ฟ้าเสร็จ ข้างล่างดูแบบวิ่งไปบวกก็ไร้สาระก็วิ่งเข้ากลางไปเอา wave ไปแท็กนะครับ หาเงินเพิ่มความรวยครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ หลักการเล่นโอเมนนะครับเคลียร์ creep กลางเสร็จอ่ะบนเหลือ creep เราเป็น offlane เราก็ไปเคลียร์บน แล้วก็วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆแล้วต่อมาลืมอธิบาย skill เลยเผื่อใครเป็นเด็กใหม่จริงๆนะครับ หรือว่าลืม skill โอเมนไปละนะครับ passive โอเมนเวลาตีเห็นว่าจะติด stack นะครับ stack โอเมนเวลาติดเต็มเนี่ยโอเมนจะวิ่งเร็วขึ้นอยู่ในร่างกระหายนะครับแล้วก็จะตีตีแรงตีเป็น true damage ครับนะครับตีเร็วตีแรงวิ่งเร็วนะครับตีเป็น true damage แล้วมีโอกาสที่จะตีเบิ้ลนะครับแล้วทุกครั้งที่โอเมนตีเนี่ยนะครับมันจะลด cooldown skill หนึ่ง skill สองไอการตีเบิ้ลเนี่ยมันก็จะลด cooldown ให้โอเมนไปอีกครับจังหวะนี้ผมไม่กล้าสู้นะคีร่าหาย กูไม่รู้คีร่าอยู่ไหนนะครับไม่กล้าจับสักเท่าไหร่ครับ ถ้าจับสู้กับชาร์ลอตผมว่าผมได้เลือดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันแต่ว่าถ้ามันสวนเนี่ยกูไส้แตก <laughs> เมื่อกี้คีร่าโผล่กลางป่ะผมไม่เห็นนะครับผมก็เลยแบบไม่ไม่กล้าเล่นว่ะเมื่อกี้โทษทีอ่ะมีทารอนแล้วครับตอนนี้ผมมั่นใจว่าผมเก่งแล้วผมยืนตีชาร์ลอตตายแน่เนี่ย คีร่าแม่งเอา dark อยู่ถ้าเมื่อกี้กูออกไปสู้นี่กูก็น่าจะ กลับไม่ได้ครับฝันให้ไกลแล้วไปให้พ้นครับเพราะโอเมนอย่างที่เห็นผมออกของมาโซโอ้ยจกหัวกูอีก skill นะครับลืมอธิบายไปนะครับเมื่อกี้บอก passive ไปแล้วใช่ไหม skill หนึ่งเป็นการดึงศัตรูเข้ามาใกล้ๆนะครับเป็น damage แล้วก็ slow ศัตรูนะครับอันนี้เคลียร์ creep ในป้อมถ้ามันเข้ามาเราก็จับนะครับ skill หนึ่งดึง damage slow skill สองกดปุ๊บเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะเราวิ่งเร็วขึ้นเราอึดขึ้นศัตรูที่ตีปกติใส่เราจะโดน damage เด้งกลับไปนิดนึงนะครับแล้วก็ติดสถานะ slow วิ่งช้าลงนะครับ ulti จับใส่ศัตรูครับเป็น damage แล้วก็ stun แวบหนึ่งใช่ไหม จับ damage stun แป๊บหนึ่งแล้วก็เขาเรียกว่า มันจะลด damage ศัตรูที่โดนเราจับนะครับ แล้วก็โดนจับอยู่ในวงนะครับวงแสนเสียวตรงนั้นนะยาวๆไปนะครับ ก็เป็นตัวละครที่อย่างที่บอกอ่ะมันมีลด damage ทั้ง skill สองทั้ง ulti นะครับ เพราะงั้นเนี่ยมัน หนึ่งหนึ่ง เก่งมากๆ ต่อให้ตัวละคร damage แรงๆมันก็สู้ได้นะครับ ถ้าชาลอตพลาดเราค่อยดึงกลับมานะ ดึงปุ๊บ ulti ปั๊บนะครับ แล้วก็ skill สองครับยืนเคีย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 นเรียบร้อย เรียบร้อยครับ สบายบรูสดูบรูอะอืม เห็นไหมเราไม่ได้กลัวการหนึ่งหนึ่งกับชาลอตผมบอกแล้ว เรากลัวการที่เราเนี่ยจะต้องไปหนึ่งหนึ่งกับมันแล้วมันเรียกเพื่อนมาเพราะมันออกรองเท้าเกาะออก Nightblade นะครับ มันจะยืนรับได้นานพอสมควรเลย ผมก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยอยากเล่นเยอะนะครับ แต่โอเมนเล่นได้ครับ มันตีเป็น true damage มันตีเบิ้ลมันตีแรงแล้วมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดจากทารอนด้วยนะครับ เพราะงั้นความเก่งของมันในช่วงที่มีของ สอง ชิ้นเนี่ยมันเก่งแล้ว แต่ตอนชิ้นที่ สาม ชิ้นที่ สี่ เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วครับใน offlane ถ้าแบนฟอร์เรนย้ำนะ ถ้าแบนฟอร์เรน combo ง่ายๆครับ กด skill หนึ่งยัด ulti กด skill หนึ่งยัด ulti หรือกด skill หนึ่งเคียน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 แค่นั้นครับ <laughs> ง่ายไหมนะครับ skill สองอึดกดตามสถานการณ์แหละนะครับ แล้วก็เคียนเก็บ stack ไป stack เต็มคลั่งนะครับ คลั่งเสร็จตีลด cooldown skill หนึ่ง skill สองนะครับ เป็นตัว crazy ครับผม crazy skill ยืนเคียน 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 ยืนเคียนนะครับ แค่นั้น ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องรีบอะไร กลางเกมเนี่ยเราเป็นเทพเจ้าโอเมนแล้วครับ คนที่จะยืนงัดกับเราจริงๆเนี่ย ผมพูดตรงๆไม่มี ไม่มี มันต้องลุมนะครับ โอเมนอ่ะหนึ่งหนึ่งเก่ง แต่ลุมอ่ะกาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมโดนลุมแล้วแบบโคตรจะอ่อนเลยนะครับ แต่เนี่ย ถ้ามีแค่ตัวเดียวเนี่ย สบายครับ จับไปหนึ่งทีแล้วก็ตีป้อม ทันจิโร่วิ่งออกป้อม ลด damage จริงยืนตีป้อมช่วยผมก็จบแล้ว ไม่เป็นไร ถือว่าได้ kill อยู่ครับ แล้วก็เนี่ย ช่วยเพื่อนบวกเสร็จปุ๊บ เดินไปเคลียร์ creep ช่วยเพื่อนบวกเคลียร์ creep เอา creep เลนข้างนะครับ มีเขาเรียกว่ามีปูใช่ไหมมีปู มีนกแก้วนะครับ มีนกฮูกนะครับ มีปูเลนกลาง โอ้ยไม่ต้องบวกอะไรแล้วครับ เคลียร์ creep อย่างเดียวครับ เดินเคลียร์ creep แค่นี้เอง แค่นี้เนี่ยก็จะทำให้เราเก่งได้แบบง่ายๆแล้วนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องฆ่าเยอะเลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ทำตามผมได้เลยครับ เคลียร์ creep นะครับ เคลียร์ creep เคลียร์เสร็จปุ๊บ เดินเคลียร์ creep เลน เคลียร์เลน มีเลนไหนให้เคลียร์แล้วก็ไปเคลียร์ครับ มีป่าเขาก็เวทป่าเขานะครับ เขาวิ่งมาก็จับเขาหนึ่งที แล้วก็ล่ามโซ่ไว้แล้วก็เคียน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 แค่นั้นเองครับ เหมือนเขาจะเห็นผมนะ อืม วิ่งผิดจังหวะไปหน่อยฮะ ต้นเกมผมจนสุดเลยนะ ตอนประมาณสองนาทีกว่าๆป่ะ จนจนครับ ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าซ่อมเงินครับ แล้วก็ทำเลน ตัวเราไงก็แข็งแกร่งครับ ชาลอตไม่สู้กับเราแน่นอนครับ ต่อให้มันจะลำหมาตายควายล้มยังไงเราก็มี skill สองไว้กดเหมือนกัน เห็นมันลำเจ็ดดารากด skill สอง เห็นมันลำเจ็ดดารากดจับ เราก็ไม่เจ็บนะครับ เห็นมันลำเจ็ดดารากด Diminisher นะครับ ดาบเขาเรียกดาบอึดอะนะครับ ดึงเกินระยะจริงๆตัวเรา พยายามเครียดเลย พยายามเครียดยืนแซบซ่าครับ แต่ไม่ไหวก็แค่ออกมาครับ หน้าที่ที่เหลือก็เป็นของเพื่อนละ คือถ้าเราจับไปแล้วอ่ะคนดู แล้วเราไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ออกมาทำเลนได้เลยครับ ตัวโอเมนมันเก่งแค่แบบตอนจับกับ ตอนจับกับตอนศัตรูสู้ด้วยอะ ถ้าเขาไม่เล่นด้วยหรือไม่ได้อยู่ในระยะที่เราเล่นอ่ะ เราวิ่งไล่ตามเขาไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ความรักก็เช่นกัน อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย อย่าคีบเนี่ย อย่าคีบ เคลียร์เลน เคลียร์คีบ เคลียร์เลนไป ชาลอตมีคีร่านะ จังหวะนี้ ผมไม่กล้าเล่นเยอะครับ จนกว่าคีร่าจะโผล่ map ครับ ถ้าไม่โผล่เราไม่เล่นนะ เจ็บก็จริงๆก็กลับบ้านไปรีเลือดก็ได้แต่นั่นแหละ เราแม่งเป็นมหาเทพโอเมนแล้วอ่ะ ตอนนี้ของสี่ชิ้นแล้วอ่ะนะครับ ยืนงัดกับใครก็ไหว ผมรับประกันงัดกับใครก็ไหว ถ้าไม่ใช่ตาลำดอกไม้อะนะครับ อืม ตาลำดอกไม้นี่เราไม่สู้จริงๆนะครับ เนี่ย เราเคลียร์เลยครับ เราก็ยืนรอดักหรือว่าไปรอบวกก็ได้ครับ ถ้ามีคนมาก็จับเฮฮาปาจิงโกะสักหนึ่งทีอะ วิ่งมาแม่ง ชาลอตฮีโร่ระดับหมอลำ ดูก็เดินเปรี้ยวนะไอเด็กคนนี้ แต่เราเอาเยอะไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเราล้มเองครับ แต่มีเพื่อนมาเติมได้อยู่ กดดาบดิมินิชเห็นไหมอึด กดสกิลสองอึด โอ้อึดชิบหาย อึดจัดๆนะครับ แล้วผมจะตายกับวง กูจะตายกับวงในเวรวงโคตรโคตรแข็งเลย โคตรคูลนี่ครับ คูลจัด เนี่ยช่วยเพื่อน <laughs> ชิบหายครับ อันนี้ต้องขอโทษขอโพยกันยกใหญ่นะ เกมนี้ผมโซโล่นะครับทุกคนนะ โอ้ชิบหาย ไอเราก็หวังดีเพื่อนก็หวังได้ครับ ต้องพิมพ์เลยครับ โทษทีเพื่อน sorry ขยี้หัวใจนะครับ อยากจะอยากจะดึงออกมาทุกคนก็จะ <laughs> ผมอยากจะดึงออกมาให้มันเกินระยะเราจะได้แบบมาเอาไกลๆครับ เพื่อนก็แบบ <sighs> กู กูอยากจะช็อตไอสัตว์มึงอยากจะดึง ไอเด็กเฮ่นะฮะ ไข่เจียวเค็มเกินไปแล้วนะครับ เกมโซโล่แบบนี้บางทีก็ไม่ค่อยรู้ใจกันเท่าไหร่ คนหนึ่งดึงคนหนึ่งปา sorry เราก็ไปทำ wave ต่อครับ จับคีล่า ผมไม่ค่อยกล้าจับมันเท่าไหร่นะ แม่งกลัวแม่ง ulti กลัวแม่งสกิลสอง Triangle Maze เดิน เดินไปเจอตัวไหนจับสักตัว จับชาลอตอีกแล้วครับ ชาลอตเพื่อนรัก ชาลอตเพื่อนรัก แล้วยืนเคี่ยน ยืนเคี่ยน ยืนทุบ ยืนเคี่ยน ยืนทุบ ยืนเคี่ยน ยืนทุบ อันนี้เป็นชาลอตที่ผมใช้ว่าไม่ค่อยพิ้วมากแล้วกัน ถ้าชาลอตพิ้วๆเนี่ย มันพุ่งได้บ่อยกว่านี้นะ อันนี้ลด cooldown มันน้อยครับ ปกติชาลอตลด cooldown เยอะมันก็จะพุ่ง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 ชิบหายอะนะครับ เราก็จะสู้ยากนิดนึงครับ อันนี้ไม่ไม่ค่อยพุ่งครับ แต่ก็ดีละ ต้องบอกว่าก็ดีละ แล้วหลักการการเล่นต่อจากนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตามที่ผมพูดไปเบื้องต้นเลย เคลียร์อย่างเดียว ตอนนี้เหลือแค่เคลียร์อย่างเดียวแล้วนะครับ เนี่ยเคลียร์ไปเลย เคลียร์ยาวนะครับเคลียร์ยาวเคลียร์บนเคลียร์ล่างเคลียร์กลางมีตรงไหนให้เคลียร์ไปดักจับดักกระทืบนะครับของ full ขนาดนี้ไม่มีใครสู้แล้วครับในเกมนี้นะต้องบอกก่อนในเกมนี้นะครับฮีโร่ที่โผล่มาในเกมนี้ไม่มีตัวไหนสู้โอเมนได้แล้วครับ ในช่วง late game ยืนลำหนึ่งหนึ่งโอเมนไหวทุกตัวครับ แต่กับชาลอตช่ำๆนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะผมก็ผมว่าผมก็เล่นชาลอตระดับหนึ่งอะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมว่าผมก็ไม่ค่อยกลัวโอเมนนะแต่ถ้า late game จริงก็ไม่ค่อยอยากสู้อะแม่งทุบขี้หักหมดครับ ไอ้ skill หนึ่งโอเมนแม่งดึงไกลจริงเลยโอ้โหกะจะพุ่งไปจับซะหน่อยจับให้แบบหมวยๆระวังแก๊กดึงเนี่ย ไม่รอด ใจแตก เจ็บไว้ให้กลับบ้านไปรีนะ แล้วก็เนี่ย skill สองเห็นปะเวลาเขายิงปกติมาเขาจะโดน damage กลับไปนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่มีกันสถานะมันก็จะติด slow นะ จังหวะนี้โอเมนแม่งแขนขาสั้นทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ได้แต่ยืนล่อตีนนะ หาที่ยิงไม่ได้ ผมต้องจับให้ผมต้องยืนแทงให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนยิงครับเมื่อกี้ผมผมอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้โอ้ผมก็จับแล้วนะเมื่อกี้ แต่คงโดนไอ้นี่นะไอ้ช้างมันโดนครับ ตัวแท้งอีกหนึ่งตัวโดนนะ โดนดึงเข้าไปในป้อม ไวโอก็เลยอาจจะเหงาเหงาหน่อยมั้งเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะไปนัวในบ้านครับ
skill ไอเทมพร้อมแล้ว
ตอนแรกจนสุดตอนนี้รวยสุดในเกมแล้วเห็นเงินผมปะ ไม่ทำอะไรครับเคลียร์เลนอย่างเดียวครับหน้าที่พาลง offlane ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะโอเมนเนี่ย นี่ทำความสะอาด offlane ครับ ผู้รักษาความสะอาดครับ ผู้รักษาความปลอดภัยของ offlane อืมเรียบร้อยของตันคนแรกในเกม มาละ เดินเจอตัวสำคัญก็จับตัวสำคัญก่อนเรียบร้อยครับ เดาชันหายไปแล้วนะครับแล้วก็วิ่งยาวเลยทีนี้ วิ่งยาวยาวๆได้เลยฮะ นี่ลดเกาะมาตีเก็บ stack เพื่อลด cooldown ลด cooldown เสร็จปุ๊บ เข้าต่อครับกด diminish กด skill สองอึดลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ยืนครับแทงครับ tank for you for you อะเรียบร้อยไวโอมีที่ยิงแล้วจบแค่นี้เองนะครับการเล่นโอเมนเล่นแบบเสียเกาะเกิดไปเกาะเดียวนะครับแล้วก็จบเกมนะครับหลักการการเดินเกมการเล่นการเดินบวกการเคลียร์ creep อะไรต่างๆนานาน่าจะจบในคลิปนี้ละสำหรับโอเมนนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไงคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากดูฝากติดตามกันด้วยนะครับเกมนี้เป็นเกม Overlord วะหรือว่าเป็นเกมเจ็ดดาววะ ไม่ชัวร์เหมือนกันเล่นหลายคลิปเกินอ่า Overlord พอดีเออจะได้ตรงกับตอนเปิดคลิป กลัวว่าแบบที่ตอนเปิดคลิป Overlord มาดูกูเจ็ดดาวอยู่เลยนะโอเคเป็น Overlord พอดีได้อยู่ได้อยู่อ่ะก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเลยครับสวัสดีครับ เฮ้ยไข่เจียวเค็มเกินไปมึงขายของทิ้งด้วยเหรอเนี่ย โอเคครับผมก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมขอมาแนะนำในส่วนของเซตรูนไอเทมพลังแฝงของโอเมนในแพทนี้ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับขอแนะนำแบบไม่ยืดเยื้อสักเท่าไหร่แล้วกันนะในส่วนของรองเท้าครับ ขึ้นมาเป็นรองเท้ากันซีซีเพราะโอเมนเนี่ยเข้า fight ออก fight บ่อยนะครับจะนัว fight บ่อยมากๆเลยแต่ว่าถ้าในตอนต้นเกมเนี่ยเจอตัวละครที่ damage แรงๆโบ๊ะบะโบ๊ะบะเช่นเจอลิง offlane อะไรแบบนี้นะครับที่มันแบบเป็น damage โง่ๆไม่มี stun อะไรเงี้ยก็เป็นรองเท้าเกราะก่อนก็ได้นะครับเพราะ patch นี้เนี่ยขายรองเท้าไม่เสียตังค์นะครับก็ค่อยมาสลับเป็นรองเท้ากันซีซีอะไรพวกนี้ในตอนที่จะเข้า fight เจอซีซีหนักๆตอนนั้นก็ยังไม่สายออกเกราะมาก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าไม่เจอเนี่ยก็กันซีซีไปเลยครับง่ายกว่าหลังจากนั้นครับจริงๆถ้าเป็นในแข่งเนี่ยเขาจะออกเป็นเกราะสะท้อนใช่ไหมเราจะเห็นบ่อยว่าแบบเฮ้ยเกราะสะท้อนหรือไม่ก็เอจิตในชิ้นที่สองแบบยืนอึดยืนแท้งเลยแต่ว่าถ้าเล่นใน rank จริงๆเนี่ยผมมองว่าการที่ออกไอเทมเซตแท้งรับตีนเยอะๆเหมือนในแข่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าทีมอาจจะไม่ได้มาช่วยเราบ่อยเราอาจจะแบบอยากจะ solo queue อยากจะทำ damage อยากจะแยกดันอยากจะทำ wave creep อะไรพวกเนี้ยเยอะกว่าเดิมเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าการที่ออกเป็นในส่วนของทารอนในชิ้นที่สองเนี่ยดูเป็นอะไรที่มีประโยชน์แต่ตัวละครเราจะบางพอสมควรเลยนะครับเพราะงั้นต้องเล่นดีๆแบบพอมีทารอนเสร็จปุ๊บอย่าลืมขึ้นของแท้งไม่งั้นเนี่ยจะเจ็บหนักมากๆนะครับออกทารอนเนี่ยนะครับได้ตีเร็วได้ดูดเลือดนะครับได้ตีเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็ได้ damage ยังไงเนี่ยผมมองว่าก็ควรจะมีถ้าเล่นใน rank นะหลังจากนั้นครับไอเทมหากินของผมก็จะเป็น Mail of Pain หรือเกราะสะท้อนนั่นแหละครับที่นักแข่งออกกันก็จะบวกเกราะบวกพลังชีวิตที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็ใครที่ตีเราแบบปกติก็จะโดนสะท้อน damage เวทกลับไปเหมาะสำหรับการ trade ใน offlane มากๆนะครับแต่ย้ำว่าถ้า offlane เราดันไปเจอตัวแปลกๆหยิบเอ่อโอเมนมาแล้วดันไปเจอแบบลอเรียว offlane ดันไปเจอซิล offlane หรือไปเจอตัวแปลกๆพิลึกพิลึกที่เป็นเวทอ่ะการออกเกราะสะท้อนก็ไม่ควรครับถ้าเจอพวกเวทนะ บางทีอาจจะเป็นทรอยเลยหรือเจอสกัดอ่ะเจอสกัดบางทีอาจจะออกเป็นทรอยหรือออกเป็นไกอาแทนนะครับในการเอามายืนรับยืนรับแรงกระแทกอะไรพวกนี้เพราะว่าการออกไอเทมเนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์แต่ส่วนใหญ่แล้วกันจะเป็นเกราะสะท้อนนะครับหลังจากนั้นครับถ้าอยากเล่นอึดเป็นล็อกชิลครับพอล็อกชิลจะให้เกราะเยอะให้พลังชีวิตเยอะเวลากดล็อกชิลก็จะอึดขึ้นนะครับมีเกราะเด้งขึ้นมาแต่เหมือนกันถ้าเจอตัวละครแบบไอริการออกล็อกชิลไม่ควรอย่างยิ่งครับไม่ควรเลยนะครับหรือว่าเจอฟอร์เรนถามว่าออกได้ไหมก็ออกได้แต่มันก็ลำขี้แตกลำเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยเอาง่ายๆถ้าเจอฟอร์เรนอ่ะไม่ควรเจอกดแบนทิ้งไปแต่ถ้าเจอไอริเลือกไม่ถูกก็ให้ออกเป็น Diminish นะครับคือเลือกสองอย่างอยากแท้งสุดๆเป็นล็อกชิลอยากจะมี damage แล้วกดจังหวะสวยแล้วอึดขึ้นเป็น Diminish หรือว่าเจอไอริต้องเป็น Diminish นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบตีทะลุเกราะออกมาก็ไม่คุ้มนะครับ Diminish เนี่ยบวกพลังโจมตีบวกลด cooldown บวกพลังชีวิตและที่สำคัญเนี่ยเวลาเราแบบใช้สกิลโดนศัตรูเราจะอึดขึ้นแล้วศัตรูจะ slow มากขึ้นแล้วก็ถ้ากดดาบเราก็จะอึดขึ้นอีกก็เป็นดาบที่เพิ่มความอึดให้เราแบบเยอะมากๆถ้าใช้ถูกจังหวะกดถูกจังหวะยังไงก็คุ้มครับสำหรับดาบชิ้นนี้เร่ง damage ให้ด้วยนะครับก็แล้วแต่นะครับสองชิ้นนี้แล้วแต่หลังจากนั้นครับมาออกไอเทมตามสถานการณ์เช่น อย่างที่บอกว่าถ้าเรายืนเลนเจอพวกพิลึกนะครับหรือเจอสกัดอาจจะออกเป็นทรอยก่อนใช่ป่ะแล้วก็มันเป็นดาบเร่ง damage หรือว่าเป็นอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ถ้าชิ้นที่สามเป็นกันเวทชิ้นที่ห้าต้องเป็นการกายภาพถ้าชิ้นที่สามเป็นการกายภาพชิ้นที่ห้าต้องเป็นการเวทคือมันจะสลับดึบดับดึบดับแบบนี้ไปนะครับแต่ว่าถ้าทีมแม่งแบบเป็นแบบเวทแม่งทั้งทีมอะไรเงี้ยนะครับเวทจ๋าแม่จ๋าอะไรเงี้ยก็อาจจะออกเป็นแบบการเวทรัวๆนัวๆไปอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ไม่เจอแบบนั้นหรอกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบสมดุลสมดุลน่ะนะครับก็จะเป็นเกาะสะท้อนขึ้นมาเป็นทรอยแล้วชิ้นสุดท้ายก็อาจจะเป็นเกาะเกิดง่ายๆสบายๆหรือว่าใครที่ไม่อยากกดเกาะเกิดอยากจะอึดมากๆให้ศัตรูตีแล้วแบบวิ่งช้าลงตีช้าลงก็อาจจะเป็น Shield of Loss หรือว่าถ้าอยากจะได้ลด cooldown เพิ่ม ซึ่งก็ควรจะออกตั้งแต่ต้นเกมนะครับอาจจะไปออก Aegis นะครับในการลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีไอ้นี่รวมกันเป็นลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จับได้บ่อยดัวได้บ่อยอะไรแบบนี้หรือว่าอยากจะแบบวิ่งกวนตีนเข้า fight แล้ววิ่งออกมาแบบสวยๆเด้งเลือดไม่ต้องกลับบ้านก็เป็น Longevity ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ที่เรามองเลยนะครับแล้วแต่มุมมองเลยว่าเราอยากจะเซตไอเทมเป็นแบบไหนอะไรยังไงประมาณไหนนะครับเซตที่ผมเซตให้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแบบสามารถ flex ได้นะครับต่อมาครับพลังแฝงก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับเร่ง damage เร่ง damage Holy Summoner ตีครบสามครั้งเมื่อไหร่จะเรียกลูก Summoner มาช่วยจิ๊บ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 นะครับแล้วก็ไอ้ลูกจิ๊บเนี่ยมันจะจิ๊บทีละ สองเปอร์เซ็นต์ เลือดสูงสุดของศัตรูและจิ๊บเร็วตามความเร็วในการโจมตีของเราโอเมนเนี่ยตี passive ติดปุ๊บก็จะตีเร็วขึ้นถูกปะไอเทมทารอนออกมาก็จะเร่งความเร็วในการโจมตีให้ Holy Summoner รัวมากขึ้นเพราะงั้นเนี่ยใส่ Holy Summoner คุ้มสุดละสำหรับผมถ้าจะเร่ง damage นะนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเอามาเป็นค่าแล้วได้เลือดครับแล้วก็เอ่อ Bone Cutter นะครับเวลา เข้า fight เลยพวกนี้มีต้านสถานะมากขึ้นก็จะหลุดเร็วขึ้นอันนี้คือสำหรับสายที่เอาไว้นัวเอาไว้รัวเอาไว้ไล่กระทืบแต่จะมีอีกสายนึงครับที่บางคนอาจจะเอาไปโรมมิ่งนี่กูคิดว่าไม่มีซะแล้วนะครับสำหรับสายเกาะเขียวหรือเกาะระเบิดสายนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไปโรมมิ่งนะหรือว่าบางคนถ้าจะยืนเลนจริงๆก็จะเป็นแบบแท้งล้วนแท้งชิบหายเลยครับก็จะออกเป็นเกาะเขียวความอื่นเนี่ยก็จะเยอะมากๆโดนตีเกาะระเบิดเด้งเลือดอะไรพวกนี้แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบเล่นผมรู้สึกว่ามันไม่เร้าใจนะครับก็เลยผมแนะนำเป็นเซตไอ้นี่แล้วกัน damage นะครับ rune ครับเหมือนเดิมเลยครับ Awake Spirit นะจิ้มสปิริตไม่โดนแล้วก็ Dragon Claw ครับในตีเร็วยี่สิบหกมีอัตราคี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไล่นัวไล่กระทืบไป Challenger Skill จะเอามาเป็น Flicker ก็ได้นะครับหรือบางคนเอามาเป็นในส่วนของท่าหมาหรือว่า Weak นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถสลับปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบของคุณเลยนะครับลองไปเลือกดูแต่ Flicker มันเล่นจังหวะได้เยอะกว่านั่นเองนะครับประมาณนี้นะในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงวิธีเล่นการฟาร์มการเดินเกมอะไรต่างๆนานาผมอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับไงก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ